สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำประโยชน์จากขวดน้ำอัดลมของเรานะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการตัด ก็ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ตัดขึ้นมาก็ประมาณ 20 เซนนะครับ ตัดให้ขาดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อย ก็จะเจาะรูตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ทำการเจาะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่ก้นของขวดก็เจาะรูไว้ 4 รู 5 รูนะครับ แล้วก็ตัดคอขวดมานะครับ เพื่อที่จะใส่คอขวดตรงที่รูเราเจาะ ครับ ก็ใส่คอขวดนะครับ ที่เราตัดออกมา ใส่ลงไปเลยครับ ก็ให้เวลาเจาะรูครับ ให้ฟิตๆนะครับ กับเจ้าคอขวดนี้ครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเราก็จะเอามาประกอบครับ เพื่อที่จะเป็นที่เก็บช้อนเก็บทัพพีเก็บตะหลิวนะครับ ก็ทำการหมุนเข้าไปครับ ดีกว่าเราเอาไปทิ้งหรือเอาไปขายนะครับ ก็สามารถนำมาที่จะใช้ประโยชน์ในงานบ้านในครัวเราครับ ใช้ได้หมดนะครับ ครับ จากนั้นก็นำมาประกอบกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็เอาไว้ใส่ช้อนใส่ตะหลิวใส่ทัพพีได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อได้หลายท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ